อยากผมกลับตอนไหน หรือไม่กลับเลย
เดี๋ยวอย่า
กลับตอน พอจะกลับ
ใส่ใส่ตรงนี้ใส่ใส่ตรงนี้ไปแล้วก็หลงอันนึง อันนึงแม่อ่าใส่อันใส่ข้าวหน่อยแล้วก็ขนมอันนึง อ่าอ่านั่นแหละ เหมือนกันเอาใส่ อ่าขนมหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องมาเดี๋ยว ขนมหนึ่งนะ เออใส่ขนมไป เข้ามาใส่นี่นะ อ่า ใส่ ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวตัด นั่นไม่ใช่เอาเอานั่นออกเอาขันนั่นออกแล้วให้องค์นี้ใส่มา เอานั้นใส่เลยเอาใส่ตรงนู้นมาเลื่อนตรงนู้นมา เลื่อนเลื่อนของ มึงมาใส่ปัดจับมันไม่ดีจับ เอา เอาใส่ เอาองค์นู้นใส่ เอาหน่อยขนมอันนึงใส่มาเหมือนกันนั่นแหละ เออเลื่อนกลับมา
ไอ้คนที่บวชหลังผมนี่ครับ ยังมานั่งพูดบวชมันเลย
ก็โอเคพอดี เกียบไปก็ดีแล้วมันก็ อ้าว อ้าวก็ดีอ้าวนั่นแหละใส่ตามนั่นแหละ ต่อแถวหลังสี่เลย ขนมเก็บได้เลย เออจะไว้นะ
พร้อมแล้วเรากราบพระรับศีลพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะอาเชิญกราบพระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาขอเชิญรัตนาศีลพร้อมกัน สาธุกาสมะยังพันเตวิสุวิสุรัตนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา โทติยัมปี มยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เกตปทังกิติตัง
อามะพันเต
ปาตาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทิ ตาทาตาเทระเปเน สิกขาปะทังสัมปาทิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุตลาเทระเปเน สิกขาปะทังสัมปาทิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาปาทาเทระเปเน สิกขาปะทังสัมปาทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมจปมาทัฏฐานาเทระเปเน สิกขาปะทังสัมปาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิปาทิปังกสิกขาปทานิสิเรตันต
สา
ิ
ธุ
สีเลตโปสัพปทา
สาธุ
สีเลตันติตัสมา สิลังติสัทธาต
สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะภริตังพโลธัมมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพยวินาศายะภโลตังพโลธัมมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายะภริตังพโลธัมมังคลัง
ิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา ติยังติพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยติธัมมัง สังฆังส ติตุติยาติสังฆังสรณังคัจฉาติตติยาติพุทธังสรณังคัจฉาติตติยาติธัมมังสรณังคัจฉาติตติยาติ คังสรณัง คัจฉา ติ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเต ตะภะคะวะสัมปันโนสุขโต โลตติโตสัตโตสัพพะตุติสัตตาตาสะ ปฏิกาทาเจนะปะตุตานังพุทโธสักขะตติสมาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก ปะกาติโกเตติปาติโก โตปะกาติโกปัจจตันเตติตันตุเต จุ เตติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสุสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ จะจะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ จะเตติปฏิปันโน ตัวสาวกสังโฆจะตันตาตาติปุติสจุกาติตาสะปุติสะปุกะตาเตสะภะคะวะโต วัตสังโฆตาตุตายจุปาตุตายจุปาติตายจุตันตเตตะกติโกตาตุตะกะเกิจจังเขตาปะกาต ติ คาถากาตุติโกตาตุติกาจตาปตาติกาปเตตกาปตติกาปตาตุตาตุติพุทธปะเกเตนะสัจจปะเตนะพุทตุเตตยมังคตาตยันตุ ตุติจาตุเตตาตยานาตาติตังกตาเตตังกตังเตตโยโนติตยากุตยาปะกเตกปะตังติตปะตังเยติเต ปตติโกตติปฏิเสติปัตตพุทธาตาปะตาตุกะโต ตติสุตตาตังสุตาคาตังสุปาคาตังตุโตติตังตุโตโตตุโตโตโตตุติตังตังปะตังอิตุตตาติตังตาจะกัมมังตาจะกันตังตาตาติตังตาตาติตังตาจะกัมมังนิเทเทเตปะตาติตาปะตาติตาติตาตาตัง สันตติ ปะทากิติภวตุสัพธรรมังคตันตาขันตุสัพพเทวตาสัตตพุทธานุภาเตตัสสะตังตุติตาปันตุเตภวตุสัพธรรมังคตันตาขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเต ตังตุเตตาปันตุเตภวตุสัพธรรมังคตันตาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเตตัสสะตังตุติภ วันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง โสปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ โพเทมะ
นนท์หลวงพี่หลวงพี่
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาโต อัมหากังเทครตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ
สา ธุ
เชิญช่วยกับพระเถรเลย เชิญเลยเชิญพระเถร
อ๋อนี่ของข้าวใหม่ไง เก็บไว้ละไว้บ้าง เดี๋ยวให้ มีน้ำยัง ดูเวนะ
ที่เป็นเจ็บโยมเปิดน้ำ
เปิดในใจ ในใจก็ได้
เอาประโยชน์มีน้ำให้พ่อใหม่ไหมเปิดน้ำก่อน ตอนนี้สุดท้ายแล้วคณะแม่ครัว เกี่ยวกับน้ำรับพรด้วยนะครับ ให้พระใหม่คนละชุด ในวันนี้เราก็ดีใจ ได้ร่วมจิตร่วมใจการบวชพระ ความสำเร็จ ความสามัคคี ช่วงนี้อีกสักครู่เราจะได้รับพร จากพระสงฆ์ ประโยชน์เท่าที่ยัง เกียรติ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ โสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ